FC แปดริ้ว FC แปดริ้วเจ้าเจ้าแปดริ้วเจ้า แม่นางห้างรอวันที่14วันวันที่11มาวาปีไม่ใช่เหรอใช่ครับ วันที่11ก็จะไปวาปีนั่นแหละครับ วันที่14วันแม่น11ครับที่จะไลฟ์สด เราปรึกษากันอยู่นะครับว่าจะทำแบบไหนดี
ไม่ต้องเห็นผมเยอะหรอกพี่นนท์
เห็นผม
ไม่ต้องเห็นหน้าผมเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
ผมสภาพผมก็ยังแบบไม่ได้ต้อนพร้อมรับแขกเท่าไหร่ช่วงเนี้ย
เหรอ
ตอนเนี้ย
เมื่อกี้เนี่ยเอาหน้าเข้าเต็มกล้องอะนะ จกตากันดีดีคุณพระเอกโอ้บให้จกตากันพี่น้องไม่ได้ว่าจกกันโดนละเด้
ใช่เดี๋ยว
เพราะบ้านเดินทางไกลบ่อยากพบปะไผหุนหวยประจำเดือนมากก็เลยบ่อยากมาหากัน
ประจำเดือนเจ้ามาไม่ปกติเหรอ
ใช่ สวัสดีเจ๊พรามสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
เจ๊พาม
เจ๊พรามดังมากเลยยังงงแบบว่าตอนแรกก็แบบ งงกับตัวเองอ่ะที่เขาเรียกเจ๊พรามอ่ะเธอ เอาไปเอามาก็เลยให้เขาเรียกมาเถอะความสุขเขาความสุขเราสะดอก
อยู่ดีได้เป็นเจ๊เฉยเหรอเธอ
อยู่ดีๆก็เป็นเจ๊เฉยอ่ะ ก็ยังงงอ่ะ
เป็นเสียพามเสียอะไรเงี้ยไม่ได้เหรอ
จักก็ยังงงอยู่ได้ว่าเป็นเจ๊พามอยู่ดีก็เป็นเจ๊พามนั่นยัง มื้อนี้ขอให้มันๆปังๆเด้อครับขอบคุณครับ ข้าวละบอนี้กินแม่ไก่กินแล้วครับสวัสดีแม่ไก่นะครับ
ตอนคนมีสายเข้าเนาะ
แม่โอ๊ตโทรมา นครนายกเดือนมียอว่าจะลางานตามไปผู้บ่าวระเบียบมาเลยพี่กวางมาเลยยังไม่ดึงพี่กวางเข้าบ้านเลยเดี๋ยวพี่กวาง ต้องไป จัดงานศพคุณยายก่อนเจอกัน14เล่นอยู่ อุดรครับ เพิ่งเจอที่ปาจีนแป๊บเดียวถึงขอนแก่นแล้วแม่ ไม่ถึงได้ไงก็ขี่รถมาเนาะ ก็พูดไป รอวันที่14นะครับ11เจอกันที่สารคามจ้าครับเจอก็เจอ ถ้าไม่อยากเจอก็ไม่ต้องมา FC นรากรจากบ้านนรากร FC เป็นกำลังใจให้เจ๊พามอุ้ย
เจ้าเขินบางย่ามคนอื่นจะว่าเจ็บภาพ
ถามว่าเขินไหมจริงๆก็เขินอยู่นะแก แบบว่ามันเนี่ย เราต้องยอมรับหรอ
วันนั้นอ่ะวันที่เราเล่นอยู่ที่ผมนั่งอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะจำได้ไหม
เออ
แล้วทีนี้ผมขับรถเดินทางไปปราสาทแก้วกันนะวันนั้นอ่ะ
เออ
แล้วพอผมพวกอัพพวกตัวลินอ่ะเปิดไอ้ ไลฟ์สดกลุ่มสตรีมมิ่งกลุ่มปิดของระเบียบ EP สลับร่างใส่จอดูกัน
เออ
พวกข่อยนั่งหัวเจ้าของก็จะว่าจิบเส้นทองเบิดว่าเป็นว่าไปว่าเป็นกัน
จะเพียงไหนบ่เนี่ย
มันก็เป็นเตาหัวเด้อเธอ
แต่ฉันมึงเธอฉันก็ยังหัวเนาะ มั่นไหม
ไม่ว่ามันเป็น EP ที่แบบว่า สนุกอะเพราะว่าเขาย่ามเขาลงมาจากเวทีเขาแนมผู้อื่นขึ้นไปเขาก็เป็นเตาหัวผู้อื่นแบบ
ผู้หญิงแต่งชายเนี่ยยังพอว่ายังพอหายไปดิ
ผู้ชายแต่งผู้หญิง
แต่ผู้ชายแต่งหญิงนี่แม่ งงมาก
หัวบักคักกับแบบโอ้ พูดถึงช่วงโควิดมันก็อะไรเป็นที่อะไรที่สนุกนะสนุก
แต่รักนารากรทั้งใจค่ะป๊าด แม่เอาผ้าเขาผ้าขาม้า ไปปราบแขกด้วยลูก
แม่ออนใช่ไหม
ใช่แม่ออน
มาแล้วแม่ออนจะเอาผ้าขาวม้ามาให้นี่ของเราประมาณเป็น10 ผืนนะอยู่เนี่ย
ที่แม่เอาผ้าไหมมาฝากหนูแน่สันผ้านุ่งโจงไหมนะแม่ อันนี้คืออะไร
แม่ออน
ไม่ที่ฉีดนะ
ก็สเปรย์ไงสเปรย์น้ำ ถ้าเกิดเวียนไหนเป็นวันไหนที่เป็นวินาทีเร่งรีบจะใช้ตัวนี้
สเปรย์น้ำ
ใช่
เอามันแข็งเร็วเหรอ
ที่สุด ได้อยู่จนว่าแบบ
โอ้สเปรย์น้ำขวดขาวๆนะ
สเปรย์ สมัยที่คนสมัยก่อนเขาใช้กันอ่ะ
เออที่ขวดขาวๆนะรู้มันแข็งเร็ว นาลารู้ตัวหรือเปล่าว่าหล่อมากโอ้ตรงไหนเหรอ สภาพเป็นแบบอันนี้ขอมาแบบสภาพแบบสดๆนาราก็สดนิดนึง เอาบ่ผ่าไหมศรีสะเกษเอาครับแม่อยากได้ยูผ่าไหมศรีสะเกษนะ
เอาไปสุยางงงเลย
เอามาฝากดูฝากเต้าแน่ วันนะเขาได้8 ผืน 9 ผืนอยากได้ผ่าจงเอาผ่าจงพระเอกพูดได้น่ารักค่ะรักนนท์รักนาราจ้ารอดีโอ้ยขอบคุณนะครับนนท์ก็จะบ้าๆตองๆติ๊งๆหน่อยนาราก็ติ๊งๆตองๆหน่อยมันก็ไปกันได้นะครับ เออ เขาบอกว่าคนดีเจอกันไม่ค่อยฮาแต่ว่าถ้าคนบ้าเจอกันนะฮาตลอดทั้งคืน FC นาราจากสปป.ลาวโอ้มีหอดคนลาวเด้
ครับขอบคุณครับสบายดีสบายดี
สบายดีสะออนคุณพระเอกรอหลายแมนรอหลายรอละจนลากใส่ไปเลยพวกละรอคักรอแน่รอโพดรอโพรอปลาล่ำรอปลาเหลือ
เริ่มไม่จริงละ
เอานี่เห็นไหมเราพูดความจริงเขาว่าเราไม่จริง ไม่รู้เราจะพูดยังไง โอเคเราจะปิดไลฟ์แล้วนะครับจะแต่งตัวให้พี่แต้วแล้วนะครับติดตามดูว่า14 กุมภาพันธ์นี้ ท็อปนารากรจะทำหรือไม่ทำเรายังไม่รู้เลย ว่าจะไลฟ์สดหรือเปล่า เรารอเข้าที่ประชุมก่อนเนาะเรายื่นมติเข้าที่ประชุมก่อนว่าเราจะทำยังไงขอบคุณ300คนดูที่เข้าดูในตอนนี้นะครับขอบคุณทุกๆ FC อย่าลืมนะติดตามคลิปฮาคลิปตลกคลิปขบขันคลิปนาราบ้าๆมองๆไปที่เพจนนท์ชัยนันท์นะนนท์ชัยนันท์789แฟนเพจนะครับล่าสุดลงคลิปแล้วนะครับนารากรกลัวผีนะมันคือเรื่องจริง ถามมันคือเรื่องจริงใช่ไหม เรื่องจริงเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเข้าไปดูเลยนะครับเข้าไปดูตอนนี้เลย พระเอก ที่กินอย่างน้องวันที่11นี่จ้า พระเอกจะกินอะไรวันที่11แม่ออนแม่ถามไม่ได้กินอย่างทอดแมงบอก
แม่เอาอะไรมาฝากก็กินอันนั้นแหละครับ
ใช่แม่อะไรมาฝากก็กินนั่นแหละครับนนท์ก็กินกับพระเอกนั่นแหละเวลาไม่มีอะไรกินนะ อย่าลืมเข้าไปดูนะครับทุกคนเข้าไปดูนะเพจนนท์นะครับนนท์ชัยนันท์789นะครับตอนนี้รอมันเป็นคลิปตลกอยู่นะครับลงให้ถ่ายเมื่อวานนี้นะครับเป็นเรื่องจริงเหมือนละครนะครับ แล้วก็วันนี้อย่าลืมซื้อบัตรไลฟ์สดนะครับกลุ่มปิดของระเบียบวาทศิลป์กับลำเรื่องปราบจระเข้นะครับผม เรื่องปราบจระเข้เงินเต็มผ้าบทอปัญญาเต็มภูมิผู้ฟังเอ๋ยฉากแหลกพอๆกับ คำเหมือนรับบทโดยนรากรอ่อนพิทักษ์มันม้วนพี่น้อง
อุ้ยวันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้เต้ยเพลงใหม่เลย
เดี๋ยวก็เตยเราก็ยังไม่ได้เตยเลย โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวจะไปหาหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อโทรเรียกแล้ว